หนาวหนาว หนาวจริงๆ
อ้าว ไหนแม่ลูกไม่เห็นออกมา โอ้
<laughs> แม่ลูกยังไม่มา
ทำไมแม่ลูกออกมาช้า
เออน้ำมนต์นี่มานั่งรอแล้ว วันนี้มานั่งรอแต่เช้าเลยน่ารักมาก
อะไรล่ะ
ข้าว
สงสัยหิวแล้ว
เออย่าหิวแล้วนี่
นี่ไง
ย่าเอ้ย หิวบ่
<laughs> มาดมดมมองมองก้มก้มเงยเงยอยู่แถวใต้จาน
แม่ไปวัด
แม่ไปวัดเสือ
แม่ไปวัด
ฮะ
นู่นไงข้าวอยู่นู่น
เอ้ยต้องรอให้แม่มิวมาให้ก็ได้
อ๋อแม่หมิว
เอากินหญ้าไปก่อน
<laughs> แมวกินหญ้า เอ้ยมันกินจริงว่ะ
เออมันก็กินล้างลำไส้มันแหละ
เอาไม่รอแล้วย่าชีเอ้ย อืม
มามามาจำปีจำปาจำป
นั่น
อื
ู
ม
อ่ะ
อ่ะไม่รอแล้วไม่รอแล้ว
อีกตัวหนึ่งเดี๋ยว
ไม่รอแล้ว
เรียกมันจ้ะ
จำปี
อืม จำปีสีดำจำปาสีขาว
จำปีจำปา อ่ะกินข้าวนี้แหละ เพราะเอาให้เยอะก็กลัวกินไม่หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวหมามันจะจ้อง
หมามันจะกินหมด
เออหมามันบอกว่า หวานข่อยละงานนี้ เอาไม่ได้กด
เขารู้จานเขาด้วยนะย่า
เออเขารู้ว่าของเขาตัวนี้จำปี
อืม
อันนั้นจำปาบ่
อ่า
เขารู้ว่าจานเขาสีนี้
เออจำปา
จริงบ่
ใช่ประดาดู
นี่ไงจานเขาชื่อจำปาเขาก็กินจานจำปา
เออรู้อีก
จำได้
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมไม่ใช่มาแล้วเนาะ
มาแล้ว เสียงเสียงนี้คุ้นมาก
สงสัยจะไม่ได้ลงรถเลยแหละไปเลยแหละ
เออ เออ
เดี๋ยวมาดูอ้าวอ้าวเข้าไปอยู่เนาะ ลงจากรถมาขึ้นรถคันนี้เลย
อืม
ไปซื้อผลไม้วันนี้ป้ายังไม่มา
ไปอีกแล้
อ้าว
ว
ไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้วย่าชี
ไปอีกแล้ว
โอ้
เพราะว่าเมื่อวานซื้อมาพอดีให้เจ้าภาพ
ย ไปอีกแล้ว
มา เหมือนเราจะมีแบบซื้อมาให้เขาเลย
เมื่อวานซื้อมาหนึ่งชุด
เออ เราต้องยกเหล็กลงไหมอ่ะ
ว่า ว่าจะว่าให้ เอฟ ซี แล้วมีเจ้าภาพเดินทางมา
ปุ๊ยกเหล็กลงไหม
เอาลงไปก่อน
ยกลงไป
เอาลงแล้วแล้วเขาไม่ได้ไปซื้อ
เออ
พ่อเขาพ่อหรอบอก
เออ
รักบ่ฮู้ดิ
เพราะว่ามันจะได้
ถ้ารีบไปเรียนก็ไม่ต้องก็ได้
เออแล้วแต่
รีบอยู่บอก ถ้ารีบก็เอาถ้ารีบก็ไม่เอาลงถ้าไม่รีบก็เอาลง
อืมมันไม่ได้มันไม่ได้หนักเด้
มันไม่ได้หนักเนาะ
เออ
เสือ คนที่แบกขึ้นแบกลงเอาลงไหม
<laughs> ไปเอาขามาใส่
เอาลงไหม
เดี๋ยว
ไปเอาลงให้เขาเขาจะได้
หาปุ๊ก่อน
อืม
มันมันถ้าเอาขึ้นแล้วมันปิดได้ไหมเสือมัน
ว่าจะ
ปิด
ปิดได้ไหม
ไปซื้อ
ได้ปิดได้
วันนี้ไง
ปิดได้
ปิดได้อยู่
เออ
เอ้ย
ต้องเสียงต้องเสียงไปโลดนะปูเนาะ
เหล็กไม่ใช่อะไรทอดมันพอหรือเปล่า
เออ มัดไปเลย เสือเขาเปลี่ยนใจแล้วเขาไม่เอาลงแล้ว
เออเอามันมีมันมันปิดได้อยู่มันปิดได้อยู่
เออมันสายแล้วจะลงทำไม
เออ เอา
มันปิดได้อยู่
ไม่ใช่มันสายแล้วไม่ต้องไปเอาลงหรอ
เออนั่นแหละมันสายแล้ว
อืม อ่า
มันไม่ได้ไปถึงสกล มาแค่ชุดเดียว
ได้จ้าเพราะว่ามัน
อ่าเพราะเป็นแก้เคล็ด
เนาะ
แก้เคล็ด
แก่
อ่า
เนาะ
อ่าก็จะมี เอฟ ซี เดินทางมาให้
มาอีก
มาอีกอืม
ซื้อหนึ่งชุดเนาะ
อ่าก็ซื้อชุดใหม่มาอีก
อืม ดีใจด้วยเด้อได้ค่ะหมอลำแล้ว
ได้ข้ามไปดูหมอลำแล้วเมื่อ
อืม
อืม
วานนี้ว่าบ่นว่าโอ้ยอยากได้
วันนี้บนอีกไหม
วันนี้ก็เหมือนเดิม <laughs> ถ้าไปแพ็คปลาร้าก็พูดเหมือนเดิม
อืม
เหมือนเดิมเนาะ
อืม อ่ะไป
อ่ะ ไปแล้ว ไปเดินทางแล้ว
เอาไว้ก่อนนะฮะเหล็กไม่ต้องเอาลงนะเผื่อมีธุระปะปังต้องไปซื้อของอีก
อืมไปพอ เอาเสือ
อ่ะ นี่นะคะ ดูสิ ไหน ขออุ้มหน่อยเร็ว
อ้าวโดนทิ้ง
มัด เอ้ <laughs> วันนี้มีแดดนะวันเนี้ย เออ มาอุ่นแดดใช่ไหมนี่ฮะ ไหนขอบคุณแม่พัดหรือยัง ขอบคุณค่ะ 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 ที่ส่งอาหารมาให้หนูกิน ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณแม่พัด ขอบคุณแม่จาริยาด้วยนะคะ วันนี้มีแดดแล้ว จำปาไม่หนาวแล้วค่ะ
โอ้โหดอกปอเทืองบานแล้วไปเราไปดูดอกปอเทืองก่อน
อืมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดอกปอเทือง
ขอบคุณค่ะ
จุดที่สองนะฮะ
อืม
นอกจาก
อ้าวนอนตากแดดแล้ว
พูด
นอนตากแดดตรงนี้แหละ
บานยาว ตอนนี้ดอกปอเทือง
โอ้ แดดสวยมากเลยวันนี้
แอบดอกปอยแอบออกดอกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้โห เขาไม่ได้แอบ มันออกเลย
ทำไมค่อยไม่เคยเห็นค่อยเพิ่งเห็นเมื่อกี้เนี่ย
เหรอ
เออ
ถึงกับตะลึงเลยใช่ไหม
โอ้ดูดูดู
<chuckles>
เฮ้ยดอกมันใหญ่กว่าฝั่งโน้นหรือเปล่า
เอ้ย ดอกมันสวยนะ
เออ
เพราะว่าคนรดน้ำสวยไง
อ๋อมันมีคนรดน้ำเหรอใครอ่ะ
ใช่ แอน แฟมิลี่ <chuckles>
ใช่จริงเหรอ
อุ้ย เราไปดูไปดูดอกคอสมอส
โอ้ตรงนี้ยิ่งสวย
เสือ ไปดูดอกคอสมอส ป๊าด โอ้ย โอ้ย ท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห บานสวยมาก <chuckles> โอ้โห ดู โอ้โห แสงมาแล้ว ป๊าด
โอ้ตรงนี้ดอกใหญ่กว่าฝั่งโน้นนะเพราะอะไรอ่ะ
โอ้ยทำไมสวยจังเลย
อ๋อฝั่งนี้มัน
เฮ้ย
อ๋อรู้แล้วฝั่งนี้มันไอ้นั่นมันไม่แน่น
โอ้โหเสือปะอยู่เฮ้ยถ่ายรูป
ฝั่งนี้มันไม่แน่นมันก็เลยสวยกว่า
ถ่ายรูป เสือถ่ายรูปเร็ว
โอ้นี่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 คุณผู้ชมดู
โอ้สวยมาก เสือ
ฝั่งนี้สวยกว่า
เสือ
ครับ
ตรงนี้ไม่มีดอกเข้าได้
โอ้งาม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 
นี่ ว้าวเหมือนอยู่เมืองนอกเลยทุกคน
ทุ่งคอสมอสบาน
เสือดู
ตะการตา โอ
โอ้้ สวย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 
นี่ฝั่งนี้ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อุ้ยทำไมทางนี้ดอกใหญ่แท้
เพราะว่ามันห่างไง โอ้ดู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 
อืม สวยมากเลยทุกคน ออกดอกสวยงามมาก ว้าว
นี่ไงมันเรียงรายไปกัน
โอ้โห
ดอกพุธด้วยนี่อันนี้คือเรียกดอกพุธใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
เออ
นี่นะทางนี้ก็สวยค่ะ
ตอนนี้เขากำลังจีบกันนะเนี่ย
ฮะ
เออ
จีบกันระหว่างดอกพุธกับดอก
เขาเออ ได้
คอสมอส
ดอกคอสมอสใช่
โอ้ตัวนั้นตัวเล็ก ตรงนั้นตรงนั้นเล็ก
ทางนู้นเล็กข้างในเล็ก
เออ มันเล็ก โอ้ยตรงนี้ก็สวยนะทุกคนดู นี่มันเจอแสงมาแล้วก็สวยเลยเนาะ
เวลานี้แหละสวยสุดแล้วดอกพุธนะ
โอ้ย สวยงามสวยงามเอฟซี
ใครที่เห็นคลิปนี้ยามเช้าก็กดไลค์กดแชร์กัน
นี่ค่ะ ว้าว ว้าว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  สวยงามมากโอ้ตรงนี้ยิ่งเลย เอฟ ซี เอ้ย ดูนะ ป๊าดคือตรงนี้คือ
มันจะมีบางจุดที่แหว่งบ้าง
โอ้โห
ที่เล็กๆนะ
โอ้โหตรงนี้แบบ น่าสนใจ เป็นจุดที่น่าสนใจมากตรงนี้ เสือเห็นไหม เสือเห็นไหม ถ่ายภาพ
เห็นหัวข่าวอยู่นะ
บอก <laughs> คือคือดูดิเสือดูดู โอ้โหดูมันขึ้น
มันดูสะเงะสะแงะหน่อยนะมันแน่นเกินนะฮะ
ว้าสวยมาก โอ้โหดู สวยงามมากเลยทุกคน อดใจไม่ไหวแล้ว มันสวยเกิน อืมใครมา
สวัสดีขอบคุณทุกคนที่รับชมในคลิปที่หนึ่ง
<laughs>
ของเช้าวันพฤหัสบดีสวัสดีครับ
อุ้ย เราไป Good Morning องค์ปู่ก่อน เราไป Good Morning องค์ปู่ก่อน โอ้ยองค์ปู่ก็สวยมาก Good Morning ยามเช้าค่ะปู่ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ เอฟ ซี ทั่วโลกด้วยนะคะ นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ